ดำรงชีวิตและการแพร่พันธุ์กระจายไปตามที่ต่างๆทั่วทุกแห่ง
ครับตอนนี้เราอยู่ในอุทยานหลวง
อาศัยลักษณะพิเศษหลายอย่างของแมลงเช่น
ราชพฤกษ์ หรือที่พวกเราเรียกว่า
ร่างกายที่มีขนาดเล็กต้องการอาหารจำนวนปริมาณน้อย
พืชสวนโลกนะครับเราอยู่ในโลกของแมลงครับ
มีปีกที่ช่วยให้บินได้ไกล
เรามาดูสิ่งต่างๆครับภายในโลกของแมลงครับ
ช่วยทำให้แมลงบินอพยพหลบหนีภัยได้ง่าย หาแหล่งอาหาร รวมทั้งหาแหล่งที่อยู่อาศัย และผสมพันธุ์ได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วย
ครับ แมลงปอยักษ์
During the Carboniferous period, the Earth began to be overrun in lush green vegetation.
ครับจะมีคำ อธิบายอยู่ นะครับ
As life evolved from the oceans to land, the lack of plant eaters made oxygen levels soar to 35%. The high level of oxygen in the atmosphere enabled arthropods,
ครับประมาณนี้ฮะ โลกของแมลง
previously aquatic, to evolve and thrive on land. It is believed that insects evolved from the earth of animals
แมลง สัมพันธ์กับคุณภาพแหล่งน้ำครับ
similar to plants. The abundance of oxygen allowed these animals to obtain extraordinary
ระบบนิเวศทางน้ำ ครอบคลุมประมาณ 70% ของพื้นที่โลกโดย 97% เป็นน้ำทะเลในมหาสมุทรมีเพียง 3% เท่านั้นที่เป็นน้ำจืดประกอบด้วยสัตว์น้ำแมลงพืชและสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่อาศัยอยู่ในน้ำครับ
Marine animals with expanded body and heavy spiders.
ครับประมาณนี้ฮะ
Insects that lived before the Carboniferous extinction event belong to a group of 2 million years ago, alive and evolved into insects we have today. Most of the insects we see now were
โลกของแมลง ครับ ที่พืชสวนโลกหรือ
Hymenoptera,
อุทยานราชพฤกษ์
bees,
นะครับ
ants,
เชียงใหม่ครับ
Lepidoptera, butterflies, Diptera, flies,
ครับจะเป็นทางเดินนะครับเป็นช่องทางเดินให้เราเข้า
are highly adapted and supported.
ครับก็จะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเกี่ยวกับแมลงทั้งหมด
They alive in tropical habitats.
ครับ จะประมาณนี้ฮะ ครับหน้าของแมลง ด้วงกว่าง ตั๊กแตนครับ แล้วก็จะมีสถานที่ พร้อมคำบรรยาย <coughs> แล้วก็ให้เราฟังเสียง ครับ มีผึ้งมีด้วงกว่างครับ ครับจะมีคำบรรยายพร้อม มดครับ อ๋อ ข้างในจะเป็นคำบรรยายครับ ครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็หิ่งห้อย ครับ ก็จะเป็นการบรรยาย อันนี้จะเห็นชัดมาก เพราะว่าอยู่ในที่มืด ครับ ประมาณนี้ฮะ โลกของแมลง ครับ สวยงามครับ เป็นช่องทางเดิน ให้เราได้เรียนรู้ ครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นการสตาร์ฟแมลง หรือดองแมลง ครับ แมลงต่างๆ แมลงศัตรูพืช ศัตรูธรรมชาติ ครับ ประมาณนี้ฮะ แมงดา มีหลากหลายชนิดครับ แมลงมีพิษ ครับ พร้อมข้อมูลต่างๆ บักซินิมา ครับ เป็นห้องฉายวิดีทัศน์ อธิบายเกี่ยวกับแมลง ใครสนใจก็นั่งฟังได้ครับ มีคุณครูพาเด็กมาทัศนศึกษาครับ โลกของแมลง ครับ ด้านนี้ก็จะเห็นแมลงต่างๆ ครับ แมลงทับ กับคำบรรยาย ครับ ประมาณนี้ฮะ โอเคไหมฮะ โอเคนะครับ สวยงามมาก